อ่ะก็ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของผู้พันครับอีกแล้วนะครับไม่หลับไม่จำเพื่อนๆครับเมื่อกี้ มันปิดปรับปรุงไปแวบหนึ่งประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง นะประมาณนั้นได้ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีอะไรพิเศษทุกท่านครับก็เลยลองมาปั่นดูเติมมาอีกกูลงทุนอีกแล้ว <laughs> นะครับก็ในกลุ่มรอบบ่ายสองไม่มี lucky time นะครับเพราะว่ามันตรงกับตอนที่เว็บปิดพอดีเพื่อนๆครับ เอาดิแต่ว่าขอชี้แจงตรงนี้ก่อนนะครับ ยังไงเล่นได้ไม่ได้ยังไงผมจะไปลงในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมอาจจะ ไม่ได้ เข้ามาเล่นนะแล้ววันนี้ก็เล่นไป3รอบให้กูลงไป ประมาณ 2-3 คลิปได้เพื่อนๆครับก็ไปติดตามดูแล้วกันนะครับใครอยากจะเข้ากลุ่ม Lucky Time ที่มีสมาชิกระดับ 8,700 กว่าท่านก็ไปดูได้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ นี่เติมมาใหม่ 5,000 เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับก็พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้เล่นนะครับพรุ่งนี้ผมมีโปรแกรมล่วงหน้าไปแล้วเพื่อนครับ อาจจะไม่ว่างนะก็เลยจะไปลง คำๆนะครับให้ดูในวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้อาจจะเลื่อนการประกาศผลไปด้วยนะครับเพราะวันนี้เรามีคลิปกิจกรรมเดี๋ยวตอนประมาณ 5 โมงนะครับจะมีคลิปกิจกรรม ก็ไปคอมเมนต์กันได้นะเดี๋ยวผมจะมาประกาศในวัน ถัดไปนู่น <laughs> วันถัดไปนู่นพรุ่งนี้มันวันอะไรวะพรุ่งนี้วันพุธหรือเปล่า นะพรุ่งนี้วันพุธผมมาประกาศวันพฤหัสนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดี หมุน2ทีเข้าฟรีเบ็ด50ไม่หมุนแล้ว ไม่หมุนวงล้อแล้ว ไม่หมุนก็ไม่จ่ายหมุนก็ตกดำ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แสดงว่าไม่ได้ที่สุดนะครับ <laughs> มาลูกแท็บลูกทัด ไอ้ยาไม่ตก มาครับทุกคน เย็ดโด เต็มปากเต็มคำเช็ดโด ได้560 บาท เบ็ด50นะครับคิดดู รู้ว่าความพิเศษของมันคือมันดูดเยอะขึ้น <laughs> ไม่มันไม่น่าใจร้ายขนาดนั้นหรอกเนาะ ไปต่อ เอ้าเข้าฟรีเลยทุกคนครับ เป็นเฮียอะไรเนี่ย รอบนี้ละมุนรอบนี้ละมุน โอ้ได้อยู่ครับ เอาด้านบนตั้งทีนึง โอ้ได้อยู่ครับ เฮ้ยก็ฟรีง่ายขึ้น ง่ายมากเลย แตกเลยแตกเลยวันนี้เสียมาเยอะแล้ว อายะ มันต้องมีหน่อยดิคำนวณอ่ะ มึงต้องจ่ายหน่อยดิแปะ ยัง โอ้โห เฮ้ยหน้ากระดานโคตรเหี้ยเลยไปแล้วทุกคนครับ กูบอกแล้วมันต้องมีอะไรพิเศษเอ้ยทำไมแต่นอนกลางวันเอ้ยก็เพราะกลางวันมีแดดวะเอเอเอวะเอเอ สุดยอด โอ้โห ไม่ธรรมดาทุกคนครับ เฮ้ยทำไมแต่นอนกลางวันก็เพราะกลางวันมีแดดวะเอเอเอวะเอเอเอวะเอเอหมุนสุดท้ายครับ ป๊าบก็ไป แม่งเอ้ยจบเลยทีเดียว <laughs> เห็นไหม เวลาเว็บมันมีปัญหาน่ะ พอมันกลับมาใช้ได้ปกติมันจะมีอะไรพิเศษสำหรับเราเพื่อนๆครับ นะลองจับสังเกตดูนะครับ และเป็นบ่อยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งที่ มันน่าเล่นนะจริงๆเลยคือ เวลาเว็บมันปรับปรุงอะ เข้าใจไหม สมมติว่าอยู่ๆมันหยุด ไปสักครึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้ครับ พอมันเปิดปุ๊บให้รีบเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามเพื่อนๆครับผมชอบมาทดลองกับแปะแบบนี้แหละ มันก็จะ เข้าง่าย เนาะ แล้วก็มัน เหมือนมันอ่อนๆอ่ะเหมือนมันอ่อนๆคือไอ้แปะมึงอ่อนอ่ะเข้าใจไหม นี่ตอนนี้เราถอนได้แล้วนะครับ เห็นไหม เอาเฉียดอีกแล้ว <laughs> ไปอย่าเล่นนานนะครับอย่าเล่นนานนะแค่ทดลองนะครับไม่ต้องฝืนเล่นต่อแบบยาวๆนะบางทีพอเรายิ่งเล่นนานนะครับเรายิ่งฮึกเหิมมันไหมครับเนี่ยเหมือนผมตอนเนี้ย เห็นไหม ได้กำไรมาแล้วเราก็ฮึกเหิมเราก็เล่นต่อนะครับ แล้วเราก็หมดโดนแดกแล้วเราก็ไปโทษเว็บไปโทษเกมว่าเนี่ยแดกอย่างเดียวเลยนะครับไอ้นี่กูไม่ได้ไปชดใครนะ เข้าอีกแล้วสัตว์เลย โอ้โหโอ้ย เห็นกันอยู่จะเห็นไหมโอ้โหยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับเข้าฟรีไป3รอบแล้วไม่ต้องหมุน จ่ายไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรเพราะมันคือกองฟรี มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ย ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งมันก็แตกไหมไปก่อนครับกูบอกเลยแปะท้อง scatter 5ตัวครับ ช่วงเช้าเด็กเอาเด็กเอา ได้ไหม10 หมุนครับ ไปสุดไปสุด ไปให้สุด อาจารย์ เฮ้ย ฮึบ ยัง โอ้โหเสียดายฉาบ อังเปา อายาอายา <laughs> ทำไมแต่นอนกลางวัน แล้วก็ปรากฏมันมีเดทว้าเอ๊ะมา โอ้ ว้าวว้าวยาว เชี่ยของฟรีครับ นี่คือของฟรีนะครับ แตกในไม่มีความหมาย10หมุนไม่มีคำนวณเลย เรียบร้อยครับทุกคนครับ อ๋อ เอาดีไว้ก่อนครับ เอาดีไว้ พอแล้ว 11,000 สะใจไว้โจ นะครับทุกคนครับ โอ้โห เฮ้ยยังไงก็ไปรับชมกันในวันพรุ่งนี้นะครับ <laughs> นะก็เดี๋ยวผมจะ กำหนดเวลาไว้สักประมาณเที่ยงแล้วกันนะครับเผื่อใคร ปั่นดึกๆปั่นแบบ ตอนหัวลุ่งๆนะครับไม่ตื่นก็ตื่นมาดูตอนเที่ยงได้เพื่อนๆครับหรือไม่ก็กดติดตามเอาไว้นะครับกดกระดิ่งไว้ก็ดีนะครับเวลาผมลงคลิปมันก็จะเตือนไปเลยนะครับ โอเคก็ขอไปด้วยนะครับสำหรับ กิจกรรมนะก็พรุ่งนี้ไม่ได้มาประกาศนะครับขอเป็นวันถัดไปแล้วกันเนาะ ไปดีกว่าทุกคนครับสวัสดีครับ